หนูยังไม่ได้เบอร์รับไป 10,000 อะค่ะครูเปรมโอ้โห เมื่อเราตัดสินใจจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนแล้วบอกคุณอย่างหนึ่งว่า เงินมันไม่เคยมีหมดจากชีวิตขอเพียงแค่ฉันหรือพูดกับตัวเองขอเพียงแค่กูเนี่ย ตัดสินใจว่าชีวิตกูต้องดีแน่นอน ตัดสินใจว่าชีวิตของกูต้องดีแน่นอนและตัดสินใจว่าชีวิตของกูจะต้องไปข้างหน้า ไม่เคยถึงแม้ว่าตอนนั้นจะมีปัญหาอะไรอยู่แต่ฉันจะไม่เอา ความรู้สึกไปจับกับการที่ไม่มีเงินรู้แต่ว่าในลึกๆในชีวิตของกูต้องดีแน่นอนและขอให้ทุกคนรู้คีนี้ว่าเงินไม่มีวันหมดเมื่อคุณตัดสินใจที่จะมีชีวิตที่ดีหรือจักรวาลของคุณเขาจะสนับสนุนเอาเงินมาให้คุณแน่นอนถ้าคุณจะจ่ายเพื่อสิ่งนี้ทำเพื่อสิ่งนี้แล้ว คุณรู้สึกข้างในอะว่าคุณจ่ายแล้วคุณจะรวยขึ้นนั่นคุณรวยแน่นอนแต่ถ้าใครก็ตามคุณเปรมมี่จะบอกคุณว่าใครก็ตามที่มีตัวเลขลักษณะตัวเลขเสียตัวเลข27ตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องเงินไม่ดีอ่ะ มันจะบ่งบอกเลยว่าคนคนนั้น รู้สึกลึกเวลาที่ตัวเองจะจ่ายอะไรอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณจะหมดคุณจะไม่มีมันก็เลยทำให้คุณไม่มี